นั่นไงใครจะกินชมพู่น้อย
มะม่วงเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
อืม
อันนี้ชมพู่น้อยเหรอพี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็นี่เรียกอย่าง
เขา
เอิ้นหยัง
มาเคี่ยงครับ
มาเคี่ยง
มะเคียงอ๋อ
แล้วหมักนี่ล่ะ เอิ้นอย่าง
บักมี่
มะขามป้อมอ๋อมะขามป้อมอ่ะ
บ้านเราเลย สาบ้านเราเลย
อ๋อดูน้ำจิ้มนี่มันอะไรบ้างเนี่ยพี่ผสมลงไปเนี่ย
นี่ไงมะขามอ่อน
ปลาครับ
อ๋อปลาร้าเลยเหรอครับอ๋อ
เอา
อันนี้พริกเกลือตัวนี้จะเป็นพริก
มะขามนี่ขายไงจ๊ะ
โลละยี่สิบ
พริกเกลือครับ
เอามาขามอีก
อ่า
เอาถุงหนึ่ง
แล้วอันนี้อะไรพี่
ตัวนั้นพริกขิงครับ
พริกอะไรนะ
พริกขิง
พริกขิงอ๋อมีสามแบบ
ชิมมะขามป้อมอันหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ห้าบาท
โอ้ยถุงหน่อย
หน่อหาย
อะไรนะหนูสั่งอะไร
มะขาม
มะขาม
ขามเง่า
เดี๋ยวก็
อันนั้นขามปลอม
มะขามป้อมก่อนนี้มะขาม
นี่เรียกมะขามอะไรคะมะขาม
อันนี้ก็มะขามเหมือนกันครับ
เขาเรียกมะขามอะไรพี่
มะขามอ่อน
มะขามอ่อน
อ่า
อ๋อเหรอเท่าไหร่นะขายเท่าไหร่นะ
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท
จ้า
อ๋อเอาอะไรดีหนุ่ม
เอาอะไรครับน้ำจิ้ม
พ่อมาก
อ่าเอาไปเลยเหรอเอาไปไหน
นี่
น้ำจิ้มอันไหน
น้ำจิ้มน่ะมีปลาร้า
เอาอันนี้ก็ได้น้องลองชิม
ปลาร้ากับอะไรอะไรขิงขิงนะ
เอาสองอย่างว่ะ
จ้า
โอ้แปลกดีครับแปลกดี
จ้าจ้ามีไส้จอกว่ะ
ใส่จอก
ใส่จอก
ใส่จอกเป็นจอกไงเขาเรียกมันจอกอะ
เกรล
ปลาร้าปลาร้าจริง
พริกขิงกับปลาร้าครับ ชิมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ปลาร้า
ปลาร้าจ๋าเลยใช่ไหมแต่พริกขิงนี่ใส่ผงชูรสเยอะไปหน่อยนะพี่เดี๋ยวเขาชอบชอบผงชูรสกันที่นี่
ที่นี่มากหลายเนาะ
เขาชอบผงชูรสเนาะอ๋อครับผม